ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณ เช้าวันนี้ ก็มีความรู้สึกขึ้นมาจากประสบการณ์ที่ได้ยินได้เห็น กันณวันนี้ ก็มีเรื่อง เห็น ความทุกข์ในใจ หรือจิตเป็นทุกข์ ก็เป็นเรื่องราวของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ มีการ เอ่อเขาเรียกทบทวนกัน สิ่งที่ เราได้พูดจากันอยู่เป็นประจำในเรื่อง ความทุกข์ ทางใจ แต่ทุกข์ทางใจ ที่เกิดขึ้นโดย ฉับพลันนั้น ถ้าเราได้มีการฝึกฝน เรียนรู้ การเกิดขึ้นในใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น เราก็ต้องน้อมสังเกต จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรากัน ความโกรธเกิดขึ้นอย่างไรอย่างนี้เลยครับความดีใจ เห็นไหมรู้สึกสิ่งที่เกิดสมปรารถนาขึ้นมาอย่างฉับพลัน นะ ก็เกิดความดีใจ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ ทางใจทำให้มีสภาพ การเกิดขึ้น ของใจเราได้ ถ้าเรา อยู่ในกระแสโลกทั่วไปเราอาจจะไม่ คิดว่าเป็นความทุกข์ เพราะถือว่าเป็นเรื่องความสุขหรือความพอใจของเรา นะแต่ถ้าหากว่าเรา ผู้ฝึกอบรม เรียนรู้เรื่อง พระธรรมนั้น ก็ต้องสอบถามค้นหาจิตใจ แล้วก็ติดตามเรื่อง ร่างกายไปด้วย อันนี้เป็นเรื่องความจริงนะครับของพวกเรา ที่ต้อง ทำความเข้าใจกัน สิ่งที่เราได้ปลูกฝังกันได้ยิน อยู่เป็นสม่ำเสมอว่าพวกเราทั้งหลายที่ ศึกษาความ จริงนั้นก็เป็นเรื่อง ต้องการให้เกิดความสบายใจ ใช่ไหมแต่ด้วยเหตุของพระธรรมนั้น เราต้องค้นคว้าเรื่อง เอ่อการตื่นเต้นการเกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเอง ก็หมายถึงเรา เอ่อเจอหรือพบความทุกข์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นทุกข์ ของตัวเราได้ นะครับถ้าหากว่าเราไม่ ค้น ไม่ได้มี การเรียนรู้แล้วเราก็เกิดความเชื่อมั่น ว่าเราใช้ชีวิตของเราตามกระแสโลกด้วยความ พึงพอใจนั้นเป็นเรื่อง เอ่อความสุข แล้วก็ไม่ทุกข์ ไม่มีทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา นะครับ แต่ความเป็นจริงนั้นมีความ จำเป็นมากที่เราจะต้อง มาทบทวนกันเรื่อง ญาติธรรมหรือเพื่อน มนุษย์เราที่มีสัมมาทิฏฐิ หรือมิจฉาทิฏฐินั้น เพื่อจะให้เกิด ประโยชน์ร่วมกัน คำว่าผู้ปฏิบัติธรรมนะผู้ผู้ฝึกอบรมติดตาม ในเรื่องการแก้ไขจิตใจนั้น ก็ต้องยอมรับ กับมิจฉาทิฏฐิในเรื่อง แรงกระทบกระทั่งกัน ถ้าไม่มีแรงกระทบนะครับ แรงที่เกี่ยวข้องแล้วสิ่งที่เกิดความไม่ถูกใจ หรือเกิดความถูกใจนั้น เราจะเห็นว่าก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดขึ้นเราก็จะไม่เห็นสิ่งที่เป็นจริงของตัวเราเช่นกัน นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกระแส พระธรรมซึ่งออกมาตามธรรมชาติ เราดัก เรา เขาเรียก สกัดหรือเราจะปกป้องหรือป้องกันเนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่เกิดขึ้น <coughs> นะครับ แต่เหตุด้วยการที่ไม่มีการเกิดขึ้นนั้น ก็ทำให้เราไม่ได้เจอความเป็นจริงเหมือนกัน ด้วยเหตุความที่เรา ปกป้องหลีกเลี่ยง นะป้องกันไม่ให้ เกิดขึ้นในจิตในใจนั้น ก็เป็นสิ่งดีสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันเฉยๆ แต่สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องน้อมว่า ดีแล้ว ถ้ามันไม่เกิดและถ้าเกิดมันจะเกิดหรือไม่ ความพึงพอใจความไม่พึงพอใจเหล่านี้ นะครับถ้าหากว่าเราสังเกตดู นะถ้าเรารักความสงบรักความเพียร เราจะได้เห็นกันนะครับ หมู่คณะกัลยาณมิตรก็ดี หรือจะเป็นผู้ที่ฝึกอบรมให้เราได้มองเห็นก็ดีนะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับแต่เนื่องจากว่าการที่เรา สังเกตดู ในการพัฒนา สติปัฏฐานนั้น การที่เราจะให้จิตใจของเราเกิด สภาพ เป็นทุกข์นั้น เราจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ไม่ต้อง เตรียมการ ถ้าเรามีการวางแผนเตรียมการนะมีการป้องกัน มีการ หลีกเลี่ยง ไม่ให้พบไม่ให้เจอเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงเรามีสติ เหมือนกันนะครับ การที่เรามีสติจะไม่ให้พบให้เจอ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่เนื่องจากว่าการที่เราได้เห็นสิ่งที่ ปะทะหรือเกิดขึ้น ทำให้เรามีสภาพ อย่างไรบ้าง <coughs> นะครับมีสภาพเกิดเป็นทุกข์หรือไม่เนี่ย อันนี้น่า สังเกตดูนะครับว่าเอ๊ะเรา ใช้ชีวิต ในหน้าที่ในความเป็นจริงนั้น เรามีการปกป้องเรามี การหลีกเลี่ยงหรือไม่ นะครับถ้าหากว่าเรามีการปกป้องหลีกเลี่ยง และเราก็มีความภาคภูมิใจเนี่ยนะครับ มันก็อย่าเพิ่งแน่นอน หรือวางใจได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น ทางจิตใจนั้น ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเอ๊ะเคยเกิดแล้วเคยเห็นแล้ว เคยปรากฏขึ้นมาแล้ว และเราก็เห็นทันเนี่ยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราไม่ได้ เคยปรากฏและไม่เคยเห็น และเราจะบอกว่าเราหมดแล้วหรือไม่มี เกิดขึ้นมาอีกได้เนี่ยอันนี้สำคัญอย่างยิ่ง ในการที่เรา จะต้องถามตอบ ตัวเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ มีการเรียนรู้ เรื่องจิตเป็นทุกข์นั้น ก็ต้องสังเกตต้องใช้ชีวิตด้วยแรงกระทบ ภายนอก นะครับในหน้าที่ของเรา ในชีวิตจริงๆที่เราต้องมีสัมผัสความร้อนความเย็น ความหิวความเขาเรียก ความไม่ได้อย่างใจนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นหาภายในของเรา นะครับและการค้นหาภายในนั้นหรือจิตใจของเรานั้น เราต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับสิ่งที่เกี่ยวข้อง เป็นอย่างไรบ้าง มันเกิดขึ้นไหมมันหรือว่าเราปกป้องจนไม่ให้ไม่มีอาการเกิดขึ้น ในจิตในใจของเรา มีทั้งดีและก็เสียเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรา มีสติติดตามความรู้สึกจิตใจที่ปรากฏนั้น อยู่ล่ำไปเนี่ย อาการเกิดก็อาจจะไม่มีนะครับ เพราะเราใกล้ชิด นะมากเกินไป นี่ถ้าถ้าเรามีโอกาสนะครับเราเว้นระยะ บ้างแล้วก็ เว้นไม่ไม่ได้หมายถึงเราไม่ได้ฝึกนะเว้นหมายถึง ทิ้งระยะ การดูการติดตาม หรือการที่ ความสนใจที่จะต้อง ดูอาการที่เกิดขึ้นในใจนั้น แน่นเกินไป นะถ้าเราไม่ให้แน่นเกินไปนะครับ เราทิ้งระยะ ดูเบาๆนะฮะมันจะมีอาการเกิดขึ้น นะจากสิ่งที่เป็นจริงได้เหมือนกัน นะครับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยก็อยู่ในตัวเราเองทั้งหมด นะครับจากเห็นได้ยินเนี่ยครับจากสัมผัสลิ้นสัมผัสจมูกอะไรก็ตาม นี่ครับเป็นฟาร์ม ประสบการณ์ที่เรา เห็นสภาวะ ของพระธรรมอันความเป็นจริงที่เกิดทุกข์ จากการยึดมั่นถือมั่น นะครับแต่นี้สิ่งที่เรา เป็นรูปแบบอย่างหนึ่งในการที่เราได้พบได้เห็นกัน นะครับถ้าเราไม่มี การพบเห็น เนี่ยเราก็คิดเองว่าเราสงบเราไม่มีทุกข์ ในกระแสใจของเราหรือจิตใจของเรานั้น เราจะทึ่งจะพึ่งไว้วางใจแล้วกันนะครับเพราะถ้าเราไว้วางใจก็คือความประมาทเหมือนกัน ถ้าเราประมาทมันก็หมายถึงเรา เขาเรียกว่าสู่ความหลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เรา เป็นผู้ที่ฝึกอบรมตัวเองนั้น การแก้ไขการสู่การเรียนรู้ ต่างๆในความเป็นจริงที่ ในกระแสโลกจะต้องทำหน้าที่กัน เราก็ต้องดูนะครับว่าเอ๊ะเราคล้อยตาม ไปตามหน้าที่ กระแสโลกและเราก็มีความรู้สึก พึงพอใจหรือความเพลิดเพลินความ รู้สึกสิ่งนี้ เป็นเรียกว่าเป็นความพ้นทุกข์หรือไม่ นะครับ ถ้าเราสังเกตดู เราจะเห็นว่ามนุษย์เราชาวโลก ก็มีความ เขาเรียกพัฒนาการในเรื่อง การดำเนินชีวิต อยู่กับความพึงพอใจ อยู่กับความรู้สึกปิติ อยู่กับสิ่งที่ต้องการที่สมปรารถนา เพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องมี การสำรวจนะครับ ตรวจกำลังใจ แล้วก็อยู่ในสภาพของเราต้องใช้ชีวิต ไปตามสิ่งหน้าที่สังคมนะครับ ทำให้เราได้เห็น แรงตรวจสอบ แรงกระทบกระทั่งกัน ก็เป็นผลดีนะครับ อันนี้ถ้าเรา บางบางบางสิ่งบางอย่างที่เรา ใช้ชีวิตตามผู้อื่น บางทีก็ไม่ถูก จริตกับเราเหมือนกัน บางท่านที่มีโทสะแรงๆ อย่างนี้นะครับ โทสะแรงๆเนี่ยถ้าเรา จะให้เขาเจริญ สติระลึก นะทางเดียวเนี่ย บางที ก็ทำให้หลุดรอดได้เหมือนกัน นะเกิดโทสะแล้วห้ามปรามไม่อยู่ ก็ทำให้เกิด การ ประทุษร้ายกันได้ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราได้เห็นว่าการที่เราต้องควบคู่กันเนี่ย จะเป็นการภาวนานะฮะ เพื่อให้เกิดความสงบเนี่ยเป็นเรื่อง สำคัญเหมือนกัน ไม่ใช่เราทอดทิ้งการภาวนา นะครับ จึงต้องมีเหตุตั้งแต่ตอนแรก นะครับ ว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่อง นะตั้งแต่เริ่มทานศีลไปเลยนะครับ พอทานศีลเนี่ยพอเรื่องการภาวนาเนี่ย สมาธิภาวนา เป็นเรื่องที่เราควบคู่กันนะครับ ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องละเว้น เมื่อเราฝึกสติเราจะไม่ภาวนาเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วควบคู่กัน เมื่อเราหนักเรื่อง เรียนรู้กระทบกระทั่ง แล้วก็เข้าสู่การภาวนา นะครับ เพื่อให้เกิดความสงบหรือเพื่อการพักผ่อน ไม่ให้จิตเราไปมุ่งสู่การโต้ตอบ นะครับ ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้น เราหาวิธีการเอานะครับ ว่าเราจะใช้ ตัวพิจารณาหรือเราจะใช้ ตัวภาวนา การพิจารณาก็ดีเหมือนกันนะครับ ตามที่ เราได้น้อม ในการพิจารณาก็ทำให้ใจของเรานั้น อ่อนตัวนะครับ อ่อนตัวไปตามความเป็นจริงเรื่อยๆ แต่ถ้าเรา ภาวนาสิ่งที่จะได้ก็คือความสงบ ความเป็นหนึ่ง ความไม่ รู้สึก กระทบกระทั่งนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าเราต้องการ อะไรที่เป็นเป็นเรื่องถาวร ก็ดูจริตวิสัยของเรานะครับ นั้นถ้าหากว่าเรายังมีความลังเลสงสัย ว่าการที่เราภาวนาไปแล้วเราจะเกิดอะไรเราจะได้อะไร อันนี้มันก็ไม่แปลกในการสงสัย แต่การที่เราเรียนรู้เรื่อง ความทุกข์เกิดขึ้นนั้น เราต้องดูเรื่องสภาวะจิตใจของตัวเราเองด้วย แต่เราภาวนาเนี่ยนะครับความทุกข์จะไม่ค่อยเห็นเท่าที่ เรามีการเรียนรู้เฉพาะตนนะครับ ผู้พูดเองนั้นก็ก็เรียนรู้ภาวนามานานเหมือนกัน แต่จิตนั้นไม่ค่อยเกิดสภาพให้เห็นนะครับ นั้นมีสภาพพอเรารู้สึก หงุดหงิดอะไรบ้างเราจะเข้าสู่การภาวนา เพื่อจะให้จิตใจของเรานั้นสงบ แต่ถ้าหากว่าเรา มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาตินี่นะครับ ในเรื่องฝึกสติติดตามนะตัวเราเองนะครับ สิ่งที่เป็นรูปเป็นนามสิ่งที่เกิดขึ้น ต่างๆจากแรงกระทบกระทั่งนั้น เราจะน้อมหาจิตใจของเรานะครับ ทำให้เห็นอ๋อสิ่งนี้ยังเกิดอยู่ สิ่งนั้นคือความไม่เที่ยงตามกระแสแห่งเป็นจริง เมื่อเกิดขึ้นมันก็จะเป็นเรื่อง จิตใจที่เกิดสภาพ แล้วก็เห็นเกิดการที่เกิดสภาพนั้นเปลี่ยนแปลง ลดละแล้วก็ดับลงเหล่านี้ก็เรียกเห็นสภาพจิตใจตัวเองกันนะครับ เพราะสิ่งที่เรา มีความ จำเป็นที่จะต้อง พูดจากันเพื่อจะให้เป็นการเรียนรู้ ในเรื่องที่เรามีประสบการณ์ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสเหลือเกิน ในการที่มาเรียนรู้ความทุกข์กัน เมื่อเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ความทุกข์ กันนะครับก็ทำให้เราได้มี ประสบการณ์ นะครับ มีประสบการณ์ในการที่ ได้ ศึกษาเรื่องภาวนาเป็นผลอย่างไร นะครับ เราจะพิจารณานั้นพิจารณาอย่างไร แต่ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง นะฮะการพิจารณานั้นก็น้อมหลักพระธรรมนะครับ ไม่ต้องมากตามที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย ในความไม่เที่ยงก็ดี ในการยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็ดีเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าน้อมเข้าหาตัวเองนะครับน้อมมาเข้าไปในใจในความรู้สึก ที่เรากำลังเกิดสภาพ อยากมีอยากดีอยากเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่จิตเป็นทุกข์เนี่ยนะฮะ แล้วก็น้อมดู เพราะสิ่งที่เราได้น้อมดูนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่อง การสกัดหรือการยับยั้งหรือการทำให้มีสภาพเปลี่ยนแปลงยอมรับความเป็นจริงนะครับในใจ ก็ทำให้มีการพัฒนาขึ้น นะครับ ไอ้แรงกระทบต่างๆที่เราต้องใช้ชีวิต ประจำวันเนี่ยแหละครับ มีมีทั้งความสุขหรือความพึงพอใจเนี่ยก็เกิดขึ้น นะตลอด เวลาทั้งวันเนี่ยมันมีเกิดขึ้นเป็นช่วงๆบางช่วงเราก็จะเกิดความสุขความพึงพอใจ แล้วก็ในบางช่วงเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึก หงุดหงิดนะมีความโกรธมีความปฏิฆะหรือรำคาญหรือหงุดหงิดอะไรเนี่ย ก็เป็นช่วงๆไปนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรา ติดตามค้นหาสภาพ จิตใจของเราเป็นทุกข์ ในในแต่ละวันเนี่ยมีทั้งวัน นะจิตใจกลางๆก็มี แต่ที่ใจกลางๆเราไม่สามารถที่จะวัด หรือดูให้เห็นว่าความเป็นกลางๆนั้น ก็มีสภาพ นะอย่างหนึ่งที่เราต้องน้อมว่าอันนี้ จิตใจไม่มีความทุรนทุราย ก็คือใช้ชีวิตเดินไปด้วยความเป็นกลางๆ เพราะเหตุที่เรากำลังค้นหาอยู่นั้น เราต้องการค้นหาสิ่งที่จิตใจของเราเกิดทุกข์ นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองทางเนี่ย ใจของเราที่เกิดเนี่ยเกิดทั้งความเขาเรียกสะดุ้งสะเทือน นะครับขึ้น เรื่องของความฟูความพึงพอใจเนี่ยนะครับ หรือ เป็นราคะก็ได้นะครับจิตใจเป็นราคะเกิดความพอใจ นะครับ ก็ทำให้เรา ได้มีความรู้สึกว่าเห็นหรือรู้สึกได้ นะครับว่าเอาใจเราเกิดแล้วเป็นทุกข์แล้ว จึงเกิดสภาพนี้ขึ้น นะครับ ก็เช่นกัน ถ้าหากว่าเห็นใจของเรา เรียกตกลงเนี่ยเขาเรียก ปฏิฆะขึ้น ถ้าเรามีสภาพรู้สึก ได้หรือ เห็นสภาพจิตใจของเราได้ นะครับโดยการฝึกสติระลึกฝึกสติปัฏฐาน จนเกิดความรู้สึกเข้าอกเข้าใจนะครับเรื่อง จิตใจที่เกิดเป็นทุกข์ อย่างนี้ให้ดูสองอย่าง ไม่ใช่ดูสิ่งที่เป็นความเศร้าหมอง ลอยๆอย่างเดียวนะครับ จะต้องน้อมไปดูจิตใจให้เป็นว่าเกิดทั้งความ สะดุ้ง ลงแล้วก็สะดุ้งขึ้นเนี่ยแหละครับ ก็เป็นทั้งสองตัวนะทั้งความพอใจความเพลิดเพลินยินดีนี่แหละครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของความ นะไม่พึงพอใจ ไม่ยินดีนะฮะ จะบางทีคำอธิบายเนี่ยนะฮะเรื่อง จิตเกิดเป็นทุกข์เนี่ยนะ มันมันใช้ หลักเกณฑ์ ทางที่เราให้ความเข้าใจเท่านั้นที่เรา พอจะรับรู้กันนะครับว่า สิ่งที่เกิดนั้นเรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ให้เราได้เห็น ให้เราได้มีการพิจารณาว่าอ๋อนี่หรือที่ เราได้รู้มานาน ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์นั้น จากการยึดมั่นถือมั่นเขาเกิดทุกข์ตรงนี้ นะครับ อาการเกิดสะดุ้งพอใจนั่นเองไม่พอใจนั่นเองนะครับเพราะเกิดการยึดมั่นถือมั่น เป็นสาเหตุนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเฉพาะที่เราจะต้องแอบ นะพิจารณาในเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับถ้าเราไม่ พิจารณาในจิตของเรา หรือในใจของเราหรือความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องดูด้วยว่าขณะที่เรา รู้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความรู้สึกเป็นใจที่เกิดขึ้น ต่างๆนั้น เรามีสภาพซ้อนขึ้นมาหรือไม่ นะครับเมื่อเราดูเรารู้จักแล้ว ความรู้สึกฟูในใจเนี่ยฟูในความนึกคิด เราก็ต้องดูเหมือนกันตัวที่ดูตัวที่เกิดขึ้นต่างๆในตัวเราเองนะครับ ถ้าหากว่ามันเห็นว่าตัวนี้ตัวดูก็คือตัวสติ ก็จะไม่มีการเกิดอยู่แล้วเพราะสตินั้น ไม่มีหน้าที่ที่จะปรุงแต่งใดๆนะครับ สิ่งที่จะปรุงแต่งนั้นก็เป็นเรื่อง จิตที่เกิดแล้ว และเราติดตามดูเนี่ยถ้ามี การรู้สึกแก้ไขเมื่อใดก็คือเรื่องการปรุงแต่งนะครับ เพราะการปรุงแต่งนั้นเป็นเรื่อง ทางด้านความนึกคิดก็ได้ หรือสิ่งที่ผ่านพ้นจากจิตที่มีสภาพเกิดขึ้น เป็นทุกข์ ส่วนที่หนึ่งนั้น ผ่านไปสู่ส่วนที่สองก็คือการปรุงแต่ง นะครับเมื่อปรุงแต่งนั้นก็จะมีเรื่องหาวิธีการ หรือไม่ ในการที่จะให้บรรเทา จากการปรุงแต่งหรือจะให้การปรุงแต่งนั้น นะสั้นลง หรือหมดไป นะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูถ้าเราจะหมดบางทีเราก็ใช้อุบาย ในการที่จะภาวนาในการที่เราจะใช้พิจารณา ในการที่จะน้อมหาความจริงในใจ แต่มันที่เราสังเกตดูเนี่ยถ้าเราน้อมหาจิตที่เกิดนี่ไม่เที่ยงเสียแล้ว การปรุงแต่ง ก็จะหายไปนะครับหรือไม่เกิด หรือส่งเข้าไปถึง เพราะดับตั้งแต่ตอนที่ สภาพจิตเราเกิดเสียแล้ว <coughs> นะครับ จิตแรกที่เกิดนะถ้าหากว่าเรามีสตินะเห็นการเกิด แล้วก็ดูสิ่งที่เกิดนั้นไม่เที่ยง ไปตามความเป็นจริงก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเนี่ยมันสั้นๆนะระยะเวลาของการเกิดไม่ได้เนิ่นนาน แต่เกิดแล้วสิ่งที่เราไม่ได้เห็นนั่นเอง ไม่ได้มีความ รู้ แล้วเห็นติดตามทันที ปล่อยกระทั่งทะลุไปสู่การที่เราได้ปรุงแต่ง ไปแล้วก็ทำให้เกิดสภาพ บกพร่อง นะครับผิดพลาด ทำให้เกิดการทะลุทะลวงทำร้ายตนได้ทำร้ายผู้อื่นได้ เกิดสภาพกรรมวิบากใหม่ๆก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ได้มีโอกาสสัมผัส ชีวิตตัวเราทั้งวัน จากการที่เราใช้คำพูดจากการที่เรามีความคิด จากการที่เราระมัดระวังและก็ป้องกันต่างๆอย่างนี้เป็นเหตุสำคัญที่เราจะต้องมีการน้อม ว่าเรา เข้าอกเข้าใจหรือไม่นะครับ ถ้าเราเข้าใจดีหรือเห็นการเกิดทุกครั้งหรือบ่อยๆครั้ง ทำให้เราเป็นผู้ที่มีการพัฒนานะครับเพื่อจะเห็นทุกข์ที่เกิดในจิตในใจ แล้วก็สามารถบำบัด จากความเป็นจริงกันได้นะครับ ไม่เป็นไรวันหลังวันหน้าเราก็จะมาทบทวนกันใหม่ นะครับวันนี้ก็พอสมควร กับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ